สวัสดี ยามเช้าๆของวันที่ 13 เมษาค่ะ เริ่มต้นวันสงกรานต์ค่ะ ฝนก็ยังไม่มา ก็ยังขมุกขมัวอยู่ เมื่อเช้านี้ ได้ยินสังขารล่องทางโน้นนะคะ ทางใต้ทางกุเสือเวฬุวันนะคะ เขาจุดประทัดกัน แล้วก็ทางทิศตะวันออก ได้ยินนิดเดียว ทางบ้านเรานี่ไม่มีเลย <laughs> สังขารไม่ตื่น <laughs> สังขารไม่ล่อง <laughs> อาหารเช้าของเราค่ะ น้ำพริกที่เหลือ และนี่ค่ะ พี่สาวส่งมาให้จากกรุงเทพ พร้อมเครื่องข้าวต้ม กุ้งจ่อม กุ้งจ่อม หอยจ่อม กุ้งดอง หอยดอง เอ๊ะ อันนี้มันหอยนี่ แล้วกุ้งอยู่ไหนแล้วกุ้ง ยังหาไม่เจอ นี่ข้าวเหนียวเราค่ะ ฝากหลานซื้อมาให้ เราทำแบบนี้มันจะได้อุ่นๆ <laughs> ผ้าขนหนูซื้อมาผืนหนึ่ง 190 หรือว่า 120 นะคะ ตัดได้ 3 ผืน แบ่งกัน น้องพลผืน น้องกายผืน ย่าผืน ถ้าซื้อมาก็ตัด 3 แบ่ง 3 ย่าเอาตรงกลาง น้องพลเอาริมที่ไม่มีตัวหนังสือ ไม่มีการ์ตูน ส่วนน้องกายก็จะได้ทางท้ายที่มีการ์ตูน <laughs> เพราะเราไปซื้อเป็นผืนเล็กๆนี่มันแพงค่ะ 100 กว่า <laughs> หลายสิบ เกือบ 100 ประมาณนั้น เดี๋ยวไปหากุ้งก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันสงกรานต์ตลอดและก็ตลอดไป ตลอดปีและก็ตลอดไป ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานนะคะ ไม่ได้สอนนะคะ <laughs> บอก <laughs> เราแก่แล้ว เนี่ยค่ะ ก็มาจากที่แถวเนี้ยค่ะ ทางโน้นด้วยค่ะ ฝั่งกำแพงทางโน้น 3 ไร่ ไปทางนี้ 7 ไร่กว่า แบ่งให้ลูกคนละครึ่ง เนี่ยค่ะ จากการทำงานหนัก แล้วก็ไม่เที่ยวไม่ดื่ม ไปบ้างนิดๆหน่อยๆ เราไม่ใช่นักเที่ยวนักดื่ม สุขภาพก็ดี แต่เพื่อนๆที่ชอบดื่มอ่ะเขาไปกันหมดแล้วค่ะ ทั้ง คู่ที่อยู่ด้วยกัน <laughs> เขาก็ไปแล้ว เขาชอบดื่ม <laughs> ฝนรอฝนค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลูกอยู่บ้าน วันนี้ ลูกทำงานนั่นนะคะตี 2เมื่อวานเป็นวันหยุดของเขา วันพุธ แต่เขาก็ไม่ไปไหน กลางคืนก็นอน แต่เมื่อวานกลับจากทำงานแล้วก็ ออกอยู่ข้างนอกจนถึงค่ำ <laughs> คงไปอยู่กับแฟนค่ะ ร้านที่แฟนเขาทำจะอยู่ตรงหัวมุมนั่นนะคะ ถนนท่าแพ เล่นน้ำกันอยู่ตรงนั้น วันนี้เป็นวันของแม่ไม่รู้จะเอาแม่ไปไหนนะ แม่จะไปซื้อวัตถุดิบ ไว้ให้ตู้เย็นสักหน่อย <laughs> รากเขาก็ไปแล้วค่ะเนี่ยติดแล้ว รอฝน โอเคนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะจากการทำงานหนักของเราค่ะ หนักจน ทำต่อไม่ไหวจนต้องกลับมาเมืองไทย มันเวียนหัว มองหัววุ่นๆหันซ้ายหันขวาก็เวียนหัว ก็เลยต้องเลิกกิจการ กลับเมืองไทย คิดถึงพ่อด้วยอยากอยู่กับพ่อ ถ้าเราทำงานหนักเราก็จะไม่มีเวลาเที่ยวค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ไม่มีเวลาเที่ยว ไม่มีเวลาใช้เงิน <laughs> อยู่ที่เบลเยียมเราจะ ออกไปซื้อเสื้อผ้าก็ หลังคริสต์มาสค่ะเขาจะลดราคาค่ะ นี่ก็หยาดเหงื่อเราทั้งนั้นนะคะ หยาดเหงื่อแรงกายเราทั้งนั้นล่ะค่ะ มาทางนี้7 ไร่ ทางโน้น3 ไร่ให้พี่ให้น้องเข้าไป คนละครึ่งไร่ แต่เขาก็เอาไปต่อยอดกัน ลูกหลานก็ได้เรียนหนังสือ ระดับ อะไรนะ ชีวิตก็เพิ่มขึ้นก็ดีขึ้นลูกหลานก็ได้เรียน เพื่อนๆจะหากุ้งดองก่อน <laughs> กุ้งฉ่อมสวัสดีค่ะ Happy สงกรานต์ Day ค่ะ